大家好，欢迎到汉语课五年级สวัสดีค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราซือตะวันนะคะ ก็จะมาสอนนะคะนักเรียน ในบทที่แปดนั่นเองนะคะเรามาดูเลยนะคะว่าบทที่แปดนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับบทที่แปดนะคะ เราจะเรียนเรื่องของ你今天有什么课นะคะอ่านี่คุณ今天วันนี้有มี什么课มีวิชาอะไรนั่นเองวันนี้เธอเรียนวิชาอะไรนะคะอ่าเรามาดูคำศัพท์กันเลย คำศัพท์คำแรกนะคะ คำว่าไต้เหวินไต้เหวินภาษาจีภาษาไทยขออภัยนะคะภาษาไทยไต้เหวินต่อไปข้อที่สองค่ะอิงเหวิน อิงเหวินภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะต่อไปโฉกงโฉกงงานฝีมือนะคะ ต่อไป 数学数学คณิตศาสตร์ ต่อไปคำที่ห้านะคะ科学科学วิทยาศาสตร์ คำที่หกค่ะ电脑电脑คอมพิวเตอร์ คำที่เจ็ดค่ะ音乐音乐ดนตรี ต่อไปคำที่แปดค่ะ体育体育พละศึกษา ต่อไปคำที่เก้าค่ะ美术美术ศิลปะ อ่าต่อไปคำที่สิบค่ะช่างช่างช่างที่แปลว่าเข้านะคะขึ้นเข้าเรียนนั่นเองนะคะแปลว่าเข้าเรียนนะคะต่อไปสิบเอ็ด <coughs> 课课แปลว่าวิชานะคะ ต่อไปคำที่สิบสองค่ะถงปานถงปานเพื่อนร่วมห้อง หรือว่าถงฉีก็ได้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะคำที่สิบสามเหออ่ายเหออ่ายแปลว่าเมตตาอ่อนโยนนั่นเองนะคะโอเคนะคะอ่ะสำหรับข่าวสารวันนี้นะคะเราจะฝากให้นักเรียนนะคะหัดท่องคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปนะอ่ะ ในเรื่องนี้แหละ อ่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราซื้อก็จะไม่ให้การบ้านไม่ให้งานอ่ะแต่จะให้นักเรียนหัดท่องคำศัพท์อ่ะเบาๆไปก่อนนะอ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราจะให้นักเรียน มาทำที่โรงเรียนเนาะอ่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะก็ให้หัดท่องคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปก่อนเนาะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ谢谢大家再见ค่ะ。